พี่น้องเห็นว่าอ่านพระคัมภีร์ก็รู้สึกเออซาราใจร้ายไหม หรือมีความขี้อิจฉาหรือเปล่าที่ไล่นางฮากาออกไป รู้สึกแบบนั้นไหม เนาะตอนอ่านก็รู้สึก เอ๊ะตัวเองเป็นคนเอาภรรยาให้เขาแล้วสุดท้ายก็มาไล่เขาไป แต่จริงๆมันผิดตั้งแต่ซาราและอับราฮัมไหม พระเจ้าบอกให้แต่งงานกับคนต่างชาติไหม
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก แล้วพระเจ้าบอกให้มีภรรยาได้สองคนไหม
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก อับราฮัมก็สลึมเนาะซาราบอกให้มีสองคนก็มีสุดท้ายปัญหามันเกิดอยู่แล้วกับการที่มีลูกสองคน หรือมีภรรยาสองคน เอ่อ มันก็เหมือนจะใจร้ายนะคะ แต่ เชื่อว่าซาราอาจจะได้รับการเปิดเผยอะไรหรือเปล่า ว่าสุดท้ายแล้วเด็กชายอิชมาเอลนี้อาจจะเป็นคู่แข่งหรือเป็นศาสนาเพื่อนบ้าน ของคริสเตียนหรือเปล่า ก็เลยอยากให้ไล่ออกไป นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเขาออกไป พระเจ้าก็เห็นแก่อับราฮัมที่อิชมาเอลเป็นลูกของอับราฮัม ก็ให้เขาไป เป็นใหญ่อีกชนชาติหนึ่ง อีกศาสนาหนึ่งด้วยซ้ำแล้วก็มาโจมตี คริสเตียนหรือว่ายูดาห์อยู่ดีนะคะ แล้วก็ถึงขั้นเขียนพระคัมภีร์เองใหม่ในคศหกร้อยกว่าด้วยซ้ำสำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันมันใช่หรอ ก็เอาเป็นว่าดูประวัติศาสตร์โลกก็รู้แหละว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเกิดก่อน ถึงพระคัมภีร์ไบเบิลจะมีหลายเวอร์ชัน เพื่อให้ปรับตาม ตามสถานการณ์เขาปรับให้เข้าใจกับยุคสถานการณ์ของเรา โดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยปรับเยอะ เพราะว่าคนที่แปลนี่มาจากเอ่อถ้าจำไม่ผิดไม่ไม่แน่ใจว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์หรือเปล่า ในภาษาในวังอีกก็อ่านยากอีก เพราะฉะนั้นปรับให้เข้าใจง่าย ไม่ใช่ว่าปรับเหมือนเหมือนศาสนาเพื่อนบ้านแบบปรับสังคายนา แต่อันนี้เราปรับแค่ปรับแต่ความหมายคล้ายสิ่งเดิม นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีหลายเวอร์ชันเพื่อปรับให้เข้าใจกับสถานการณ์ แล้วก็ทำไมต้องมีหลายเล่ม มีตั้ง สามสี่ พันฉบับ แต่ สามสี่ พันฉบับนี้กระจายไปทั่วโลก แล้ว เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเอามาเทียบกันในแต่ละฉบับ สามสี่ พันฉบับเนี้ย ตรงกัน ผิดเพี้ยนแค่ตัวอักษรหน่อยสระอิเป็นสระอีหน่อย แค่นี้เอง หมายความว่าคนสมองของคนยิวหรือเสียงที่เขาได้ยินพระวิญญาณเนี่ยให้จำพระคัมภีร์และคัดลอกมาเนี่ย แล้วเขาก็ถือหนังสือม้วนเนี่ยติดไปทั่วโลกแล้วก็ฝังไว้เนี่ย เมื่อนักวิชาการขุดมาแล้วมันตรงกัน หมายความว่าพระวิญญาณเป็นผู้ดลใจให้เขาเขียนให้เขาคัดลอกด้วยซ้ำ ถึงได้มีหลายฉบับ แต่ตรงกันได้อย่างไร ก็เลยรวบรวมมาเป็นไบเบิล มาให้เราอ่านในคศสี่ร้อยในศตวรรษที่สี่ที่ห้า แล้วศาสนาเพื่อนบ้านมาคศหกร้อยมาดัดแปลงเลย เอ่อ ลูกในพันธสัญญาคืออิชมาเอลที่เกิดโดยนางฮากา ลูกทาสคือ อิสอัค ก็เอาเป็นว่าดูประวัติศาสตร์โลกก็รู้ใครเขียนก่อน ใครดัดแปลงคริสเตียนรวบรวมไบเบิลแต่ของยูดาห์โทราเขาอยู่เขาเขียนชัดๆอยู่แล้วว่าใครคือลูกของพันธสัญญาอยากให้รู้ความจริงสำหรับคนที่อยู่ศาสนานั้นอยู่แล้วกับคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์ก็ดูประวัติศาสตร์แล้วจะได้เลือกถูกว่าจะอ่านพระคัมภีร์เล่มไหนหนังสือที่ขายดีที่สุดคือไบเบิล หนังสือที่ ที่ตรงที่สุดแล้วนักวิชาการทั่วโลกยอมรับที่สุดก็คือไบเบิล ศาสนาที่คนนับถือมากที่สุดก็คือคริสต์ มันมันมันไม่มีข้อโต้แย้งอะไรที่ต้องเชื่อหนังสือเล่มนี้ที่เขียนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมน